ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับผมชัยกุมภวาปี ครับวันนี้ผมก็มีผ้ายันจารมือนะครับของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินนะครับ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ เป็นผ้ายัน เป็นผ้าขาวนะครับจารมือนะครับ ซึ่งหลวงปู่สวงท่านได้จารมือไว้นะครับ ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพื่อนๆผ้ายันผืนนี้นะครับ หลวงปู่เขียนนะครับตั้งแต่สมัยหลวงปู่เดินทางมาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ นะครับ ประมาณปีสาม สามศูนย์นะครับประมาณปีสามศูนย์ถึงสามสอง นะครับประมาณปีสามศูนย์ถึงปีสามสองนะครับ จากลุงที่แกแบ่งปันให้ผมมานะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะเป็นจานมือนะครับเป็นจานหมึกสีแดงนะครับเพื่อนๆเป็นผ้าขาวจานหมึกสีแดง นะครับก็เป็นภาษาขอมภาษาบาลีนะครับ หลวงปู่สวงท่านได้เขียนไว้นะครับ นะครับไอผมก็อ่านไม่ออกครับเพื่อนๆแต่เอาให้เพื่อนๆได้ดูกันเพราะว่านานๆจะได้เจอลายมือหลวงปู่สวงสักทีนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับส่วนด้านนี้ก็จะปั๊มตานะครับ ก็จะมีปั๊มตาวัดนะครับแล้วก็เป็นรูปหลวงปู่สวงนะครับเพื่อนๆที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นไหมครับจะปั๊มตาวัดนะครับ นะครับเท่าที่ลุงแกบอกมานะครับประมาณปีสามศูนย์นะครับถึงสามสองแกก็จำไม่ค่อยได้นะครับ แต่นี่เป็นลายมือหลวงปู่สวงแน่นอนนะครับเพื่อนๆเป็นลายมือหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแน่นอนครับ นะครับ เป็นพื้นใหญ่นะครับเพื่อนๆ พื้นใหญ่นะครับ นะครับเกี่ยวกับโชคลาภนะครับ เกี่ยวกับโชคลาภนะครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงเบอร์นะครับ นะครับผมก็ได้มาเมื่อวานนะครับก็เลยวันนี้ว่างก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกันนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ นะครับเป็นหมึกสีแดงนะครับส่วนมากหลวงปู่สวงท่านจะจานนะที่ใช้หมึกจานนะครับก็จะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงินสองสีนะครับ สีอื่นไม่ค่อยได้เห็นนะครับส่วนมากจะเป็นสีแดงกับสีน้ำเงิน นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับผืนใหญ่นะครับเพื่อนๆผ้ายันนะครับหลวงปู่สวงนะครับออกที่ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมก็จำชื่อวัดไม่ได้แล้วนะครับลุงเขาก็บอกมาอยู่ สมัยหลวงปู่สวงเดินทาง ไปที่จังหวัดอุบลนะครับเพื่อนๆนะครับ หายากนะครับเห็นไหมครับ ข้างบนนี้ไม่แน่ใจว่าคำว่าเจียหรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนๆ คำว่าดีหรือเปล่าไม่รู้นะครับ นะครับ ก็คลิปดีมีประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ นะครับผ้ายันหลวงปู่สวงนะครับผ้าขาวจานมือนะครับ ครับผมคลิปนี้ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆก็ขอบคุณครับ